สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามาชิมกาแฟ อิงดาวแม่กำปองนะครับ อ๋อเราขอเดินเข้าไปดูครับ อือหือวิว เดี๋ยวครับ โอ้ วิว ร้อน
Don't you cry, baby, even if it's more than tiny. Don't you cry, baby, even if it's bullshit. Because I
วิวเดียวกัน
chips and fries, they'll never taste so good without you. That ain't
ผมเอาเอสร้อน2แก้วครับ
สองรายการนะคะ
ครับผม
100 บาท เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ค่ะ
ขอบคุณครับ สุดจัดสุดจัดแล้ววินคนละแก้วนะ
พูดเป็นเล่น
พูดจริง ผมเห็นช็อตแค่นี้ เดี๋ยวเราซูดเลยไม่ต้อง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 ผมเลี้ยงค่าน้ำเมื่อวานนี้ ไม่เอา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 
ใหญ่ใจดี
เอาแล้วครับกาแฟ
ว่าต้องงงแน่ๆแต่พี่โอ๊ตแกรู้
โอ้ กาแฟกาแฟรสชาติใช้ได้ครับ กาแฟเชียงใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กับกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ วิวสวยมาก bye bye